สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ได้อหย่างเฟรม หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแล้วก็
น้องใหม่
ท้องปลาแซลมอนแดดเดียวทอดจ้า เอาเลยลูกสิเอาอันใดหยิบเอาเลย
ไปกินอันนี้ก่อน
เฟรมอยากกิน หมกหน่อไม้ แนวมักแนวมัก แซ่บๆนำกันค่ะ
อืม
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 หมกแข้งบักเขือ ชีลาวผักกาดเฮียน แล้วก็ นี่แนวมันเข้ากันเลย
อื
ผักกาดหญ้า
ม
น้ำนี่ข้าก็ผักขาอีกเลย
ต้องกินระวัง
แม่นตำมือ อืม เข้า อืม
อืม
มันมันอร่อย โลนึงเบิดนี่ ออกส้มๆหอมๆผักกาดหญ้า
อืม
เป็นไงเฟรมแซ่บบ่
ครับครับ
เขาทานบ่
มัน
หน่อยคนหน่อยเขากินจะพักเลยวะ
อืม
มันไง ชิ้นใหญ่ๆสวยๆมันไงจ้างามบ่เป็นไงแซ่บบ่ ซื้อแบบสดมาเฮ็ดเองค่ะ ซื้อมาจากตลาด ในแมคโครโลตัสก็มีจ้ะเนี่ย โอ้ยเย็นเย็น ลมแห้งมื้อนี้จ้ะ อืม อืม เนี่ยผัก ผักกาดหิน อืม ลืมปั้นข้าวไว้ให้เพิ่น เฮ็ดเป็นคำ อร่อยอร่อยเฮ็ดยายไว้ <laughs>
บ่มีหม้องวาง
หมกหม้อ โอ้ยลม
พัดมาเย็นเย็น
มันหนาวอูมาแขน เป็นตานอนแต่มื้อนี้ล่ะซุมื้อบ่เป็นตานอนดอกมันบ่มีลม อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
มือมันเงียบๆเลยค่ะ อืมอันนี้ก็สวย
เหมือนเหมือนกัน เอาเหรอเราก็เอา
เอาเลย โอ้ยลมลมลม สุกคิงสุกใจ
ลมเย็น อืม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  จ้างเหรอ หืม ยังเหรอ
ไอ้เฟรมนี่เพิ่นมักได้กินแบบบ้านๆนะจ๊ะแบบบ้านนอกอ่ะ เพิ่นกินอีสาน ลาวๆเนี่ย มัก กินง่ายพร้อม เฮ็ดหยังสู่กินก็กิน แต่ว่าคนน้อยนี่กินยากจักหน่อย <laughs> อือๆๆ
ได้จับมือ โอ้ย ยังไง
ยาวบ่
จับมือเหรอ
นี่บ่ยาว เอ้ยปุ่มใส่เลยอ่ะ หมูกับคุยใส่เนี่ยครับไง อืม โทษโทษสิ้นนี่ไหม
อืม
อืม ต้องซื้อมาทอดเองค่ะ จังสิกินหลาย แต่ไปซื้อแบบเขาเฮ็ดเป็นแพ็คแบบแดดเดียวแหละ บ่อิ่ม <laughs> แพงพร้อมค่ะ มันบ่ได้แพงนำอีกนะคะมันแพงนำค่าส่งเนาะค่ะเนาะ มันมีค่าส่งรวมกันแล้วมันก็รู้สึกว่ามันแพง เราไปซื้อมาเฮ็ดกิน
ซื้อให้กินคุ้มกว่า
คันผู้ใดบ่สะดวกเฮ็ดก็ ซื้อกินแล้วจ้ะง่ายดี เสียงรถอีเบล อืม แป๊บนึง ผม
แม่ตรงนี้กินได้ไหม
กินได้ แตง
แซ่บอีหลี
กรอบ เดี๋ยวพวกกันหาเอาแบบ หืม
อืมขอห้อง
<laughs> กินอยู่กับห้องนะคะ
อืม อ้าว
กินกันระวังเด้ เงี้ยปากไว้อย่ามันปักปาก
อืม
มันแซ่บเนาะมันเข้ากัน อืออืออือ
กับไม่ชอบ อันนั้นอ่ะ
แบบร้องกึ่มอ่ะ
หืม
ก็เป็นอย่างไร แม่ให้แม่พักกันนะลองกินเบิ่ง
ให้ยัง
แม่มา
ให้บอก
แม่
ระวัง
อืม
ระวังปักมือนะ
น้ำแบบน้ำเลย
อืม กลับไปเลย
สมๆเล็กน้อย
อืม สมๆหอมๆ
ลองดูไหม
อืม
ทำไง
น้องไม่กินหรอก
ที่เอารวมกัน
เออ คุยใช่
โอ้
โอ้ ยาว เอ้ย อืม
อยู่ได้เบิดมื้อ
อืมอันนี้
บ่ถ้าลมจั่งซี้
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว กินน้ำก่อน
กินข้าวกินคาวเดียวก็อิ่ม
หลาย อืม
กินหลายอ้วนหลาย
อืม
อิ่มแล้วบ่
เริ่มอิ่มละ
นั่น
มันก็ยังไม่อิ่ม
ลาย ยังไม่อิ่มอ่ะ
อันก็เริ่มจะอิ่มคำสุดท้าย
กินคำสุดท้ายก็กินสุดท้ายอ่ะ
สุดท้ายเนี่ย
เออเนี่ยเอา
อืม
อ๋อ
แซ่บหลายจ้ะ
อืมอิ่มละ
อิ่มแล้ว ดีอยู่ลมไอ้แล้วแมงวันมันบ่มาใกล้
อืม บ่ล้มนี่
เว้ยมาแล้วเนี่ยถือกินปลาแดกอยู่อั่น หมกหน่อไม้อะ
เออมา
จั่งใดก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พอแล้วเหรอ
พอแล้วแล้วครับ
นี่ไงมาแล้ว ขอบคุณหลายๆค่ะ
มาแล้ว
มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ